แฟนเยอะขนาดนี้ น่ารักอย่างนี้นี่เองนะคะ
ขอบคุณครับ
อยากเจอพี่หมากอีก ไปเจอได้ที่ไหนบ้างคะ ติดตามได้ยังไงบ้าง
ตอนนี้เหรอ ที่ไหนนะ
<laughs>
เดี๋ยวถ้ามีงานอะไรเดี๋ยวจะบอกใน ไอ จี แล้วกันครับผมอ่าไปติดตามใน
อ่า
ไอจี แล้วกันหมาก underscore ปริญครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีละครอะไรอีกไหมคะ ตอนนี้ให้ติดตาม
มีครับก็รากนครานะครับรากนคราเร็วๆนี้เร็วๆนี้น่าจะมิถุนามั้งไม่ไม่ยังไม่แน่ใจนะครับแล้วก็คมแฝก
อ่า อ๋อ
คมแฝกครับก็ถ่ายทำอยู่ครับผม
เล่นคู่กับใครคะ อ่ะวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณคุณหมากมากๆเลยทีเดียวนะคะที่มามอบความสุขอยู่กันไม่นานเนาะแต่เชื่อว่าแฟนคลับทุกคนก็น่าจะมีความสุข
ครับยินดีครับ
อยากฝากอะไรเพิ่มเติมไหมคะกับแฟนคลับ
ฝากอะไรดีล่ะ
สุขภาพสุขภาพช่วงนี้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนโอ้
เออเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกนะเมื่อเช้าก็ฝนตกนะครับผมก็
ค่ะ
รักษาสุขภาพพักผ่อนเยอะๆออกกำลังกายเยอะๆนะครับผมแล้วก็ขอให้ติดตามผลงานของผมแบบนี้ต่อไปนานๆนะครับ
ค่ะ อาใครรักคุณหมากขอเสียงหน่อยแล้ว ขอบคุณคุณหมากปริญค่ะขอบคุณค่ะ